นิทานอีสปเรื่อง ลิงเจ้าเล่ห์กับผลมะม่วง ในป่าใหญ่ที่ร่มรื่น ต้นมะม่วงออกผลเหลืองทองหอมหวาน สัตว์ทั้งหลายต่างดีใจ และตกลงกันว่าจะช่วยกันเก็บและแบ่งผลมะม่วงอย่างยุติธรรม เพื่อทุกตัวจะได้กินอย่างทั่วถึง ทันใดนั้น ลิงเจ้าเล่ห์รีบยกมือขึ้น ให้ข้าเป็นคนแบ่งสิ ข้าเร็วและคล่องแคล่ว จะได้เสร็จไวๆ สัตว์ทั้งหลายก็เห็นดีด้วย โดยไม่สงสัย แต่ขณะที่ทุกตัวกำลังเก็บผลมะม่วงอยู่อย่างสนุกสนาน ลิงกลับแอบรวบเอามะม่วงลูกใหญ่ๆ สวยๆ ไปซ่อนไว้ที่กองของมันเอง ส่วนกองของเพื่อนๆ ได้แต่ลูกเล็กๆที่ช้ำแล้ว กวางหนุ่มตัวหนึ่งได้เห็นพฤติกรรมของเจ้าลิง จึงเอ่ยเสียงดังเพื่อให้สัตว์ทุกตัวได้ยิน เดี๋ยวก่อนลิง ทำไมกองของเจ้าถึงสวยกว่าพวกเราเกือบทั้งหมด เพื่อนสัตว์ทุกตัวที่เก็บผลมะม่วงอยู่หยุดและหันมามองที่ลิง เจ้าลิงไม่ได้สนใจ รีบตอบไปโดยไม่คิดอะไร ก็บังเอิญเท่านั้นเอง ข้าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เจ้ากวาง เจ้าคิดมากไปหรือเปล่า แต่เพื่อนๆสัตว์ไม่เชื่อ ความไม่ยุติธรรมนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจ จึงเกิดมีปากเสียงระหว่างเหล่าสัตว์ จนกระทั่งลิงผู้อาวุโสที่สุดในฝูงลิงมาได้ยินเข้า กวางหนุ่มจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลิงอาวุโสฟัง เราตกลงกันว่าจะแบ่งผลไม้เพื่อให้สัตว์ทุกตัวได้กินอย่างทั่วถึง แต่ลิงเจ้าเล่ห์ในฝูงของท่านกลับเลือกแต่ผลสวยๆให้ตัวเอง และเหลือผลช้ำๆไว้ให้พวกเรา ลิงอาวุโสได้ฟังเหตุผลทั้งหมดแล้วจึงตำหนิลิงเจ้าเล่ห์ เจ้าลิงน้อย การคดโกงนั้นไม่ได้นำพามาซึ่งความสงบ ทั้งยังนำความทุกข์มาให้ทั้งตัวเองและผู้อื่น ลิงเจ้าเล่ห์หน้าแดงก่ำ รู้สึกอับอายอย่างมาก มันก้มหน้าคืนมะม่วงที่แอบซ่อนไว้ และพูดกับเพื่อนๆอย่างสำนึกผิด ข้าขอโทษนะเพื่อนสัตว์ทุกตัว ต่อไปนี้ข้าจะไม่โกงใครอีกแล้ว เพื่อนสัตว์ทุกตัวให้อภัยและยิ้มอย่างอุ่นใจ วันนั้นพวกมันได้นั่งล้อมวงกินมะม่วงด้วยกันอย่างมีความสุข พร้อมทั้งเรียนรู้บทเรียนสำคัญ ว่าความซื่อสัตย์ทำให้ทุกตัวอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความคดโกงอาจทำให้ได้ประโยชน์เพียงชั่วคราว แต่สุดท้ายจะเสียความไว้วางใจจากผู้อื่นไป หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ